ติดตามดูความเสียหายจากภาพถ่ายทางอากาศนะครับเป็นมุมกว้างเลยที่จะเห็นว่าไม่มีพื้นที่ไหนที่จะเรียกว่าแห้งเลยนะครับสำหรับพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
จมไปด้วยน้ำตั้งแต่ระดับหนึ่งเมตรไปจนถึงสูงสุดเนี่ยถึงสี่เมตรเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพถ่ายทางอากาศบริเวณทางลงสนามบินหาดใหญ่นะครับแสดงให้เห็นถึงหมู่บ้านจัดสรรจำนวนมากที่อยู่ใกล้กับสนามบินทั้งเขตสนามบินนอกและก็ในพื้นที่เทศบาลเมืองควนลังจากภาพมุมสูงมองเห็นพื้นที่ถูกน้ำท่วมสูงเกือบมิดหลังคาเรือนแทบทั้งนั้นเลยนะครับขณะที่กระแสน้ำบางช่วงก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีความรุนแรงโดยเฉพาะที่บริเวณทางน้ำผ่านผลกระทบที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้ประชาชนไม่สามารถสัญจรเดินทางไปไหนมาไหนได้เลยนะครับโดยเฉพาะถนนเส้นทางหลักบางช่วงถูกตัดขาดอย่างเส้นทางจากตัวเมืองหาดใหญ่รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านไปได้ประชาชนบางส่วนติดค้างอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นานถึงสี่วันแล้วนะครับบางรายไม่สามารถเดินทางกลับจังหวัดสตูลเพราะว่าเส้นทางก็ถูกน้ำท่วมสูงแต่ยังมีรถบริการรับส่งไปยังค่ายรัตนพลคลองหอยโข่งส่วนผู้ที่เดินทางมาจากตัวเมืองไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำเข้ามาได้เนื่องจากน้ำท่วมสูงนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ายังมีผู้โดยสารตกค้างในสนามบินหาดใหญ่ทั้งคนไทย มีทั้งคนไทยโดยเฉพาะชาวหาดใหญ่และก็คนต่างจังหวัดนะครับเช่นยะลาปัตตานีสตูลรวมไปถึงชาวต่างชาติที่ติดค้างอยู่เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียต้องนอนค้างภายในสนามบินนอกจากนี้ยังมีผู้เดินทางมาจากซาอุดิอาระเบียจะเดินทางไปที่บ้านที่จังหวัดยะลาก็กลับไม่ได้เพราะว่าเส้นทางถูกน้ำท่วมหมดเลยนะครับ ขณะที่สนามบินหาดใหญ่ต้องคอยอำนวยความสะดวกนำอาหารน้ำดื่มจากครัวการบินมาเตรียมรองรับการแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตกค้างนะครับนักข่าวของเราคุณอิทธิพัฒน์ ปิ่นวโรจน์ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวจังหวัดหาดใหญ่นะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพซึ่งเดินทางมาถึงเมื่อสองวันก่อนแม้บ้านอยู่ห่างจากสนามบินไปประมาณสิบสองกิโลเมตรแต่ตอนนี้ยังกลับเข้าบ้านไม่ได้นะครับทางเข้าบ้านถูกน้ำล้อมเอาไว้ทั้งหมดแล้วถือว่าหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีตอนนี้เป็นห่วงทรัพย์สินภายในบ้านเชื่อว่าคงได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับ
กังวลว่าทรัพย์สินในบ้านของในบ้านก็ไม่ได้เก็บอะไรสักอย่าง
อืม แล้วข้างๆบ้านนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนกัน
ท่วมหรือว่า
ท่วม
เขาส่งรูปมาให้ดู
ก็ส่งมาให้ดูเหมือนกันหมดทั่วทั่วหน้า
ก็เลย แล้วประเมินว่าที่บ้านก็น่าจะ
เยอะ
เยอะใช่ไหมครับ
หนัก
เคยเป็นอย่างนี้ไหมครับ ที่
ไอ้นี้สูงสุดก็ปีปีสี่สามมาว่าเยอะแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้ยังเยอะกว่า
อืม
ห้าสาม
เราก็พยายามที่จะเดินทางเข้าไปในเมืองแต่ก็
ในเมืองแต่ว่าไปไม่ได้รถรับส่งก็จริงแต่ว่าไปรอบนอกหมดเลย
อืม แล้วเรานอนที่นี่เป็นยังไงบ้างสะดวกสบายไหมหรือว่า
สะดวกสบายเขาบริการดี
จ้ะแต่เราก็เป็นห่วงร้อนใจ
เป็นห่วงบ้านร้อนใจ
ร้อนใจ
ขณะที่ชาวอำเภอนาทวีนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อสองวันก่อนกลับมาถึงสนามบินหาดใหญ่ไม่สามารถที่จะเข้าบ้านได้ต้องตกค้างอยู่ในสนามบินมาสองคืนแล้วนะครับน้ำก็ไม่ได้อาบต้องใช้กระดาษกล่องลังมาปูนอนเพราะเส้นทางที่จะเดินทางกลับบ้านรถไม่สามารถเดินทางมารับได้ครับ
ไปเที่ยวมา
ตอนเราไปน้ำท่วมยัง
ชาวชาวสงขลา
ชาวสงขลา
จ้า
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่ที่นาทวีบ้านป๋อง
อ๋อ ที่บ้านท่วมไหม
ที่บ้านไม่ท่วมแต่ทางผ่านท่วมเยอะ
อืมตอนนี้เรากลับมาจากเชียงใหม่
จ้า
ไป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 ไหนมาครับ
ไปเที่ยวมา
ตอนเราไปน้ำท่วมยัง
ยังยังไม่ท่วมยังฝนยังไม่ตก
อ๋อ พอไปอยู่ที่เชียงใหม่ก็ติดตามข่าวบ้านเรา
เชียงใหม่ก็ไม่ตก
อ่า
เนี่ยลงมาจากนี้ก็ฝนตก
เออมาถึงออกไม่ได้
ออกไม่ได้เลย
ครับ
สองคืนแล้ว
นอนที่ไหนครับ
นอนที่สนามบินหาดใหญ่
อืม ที่หลับที่นอนเป็นไงบ้าง
โอ้ มันไม่ไหวเลยปูปูพื้น กระดาษลังนั้น
อืม แต่เราก็ต้องนอนใช่ไหม
ใช่ก็ต้องนอนมันจำเป็น
พยายพยายามหาทางออกแต่ว่า
หาทางออก หาไม่ได้เลย
ไม่มีรถเข้ามารับ
ไม่มีรถเข้ามารับเลย
ขณะที่ประชาชนบางคนก็เดินทางมาส่งภรรยานะครับให้เดินทางอพยพไปอยู่ที่กรุงเทพก่อนแต่ตัวเองไม่สามารถเดินทางกลับเข้าบ้านได้เนื่องจากน้ำท่วมสูงไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลยนะครับทั้งเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต้องนอนติดค้างอยู่ในสนามบินนี่แหละครับขณะเดียวกันหลายพื้นที่ถูกตัดน้ำตัดไฟอินเทอร์เน็ตทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้กลางคืนต้องนอนจุดเทียนส่งผลกระทบในวงกว้างประชาชนต้องแย่งกันจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งนี้สำนักงานปภประเมินสถานการณ์นะครับว่าอาจจะใช้เวลาอย่างเร็วนะครับสามวันอย่างช้าห้าวันน้ำถึงจะเริ่มลดระดับลงถนนจะกลับมาสัญจรได้ตอนนี้การระบายน้ำยังคงต้องระบายลงสู่ที่ต่ำแต่ต้องเจออุปสรรคน้ำทะเลหนุนและก็ฝนยังตกต่อเนื่องครับ
จากนั้นนะคะทีมข่าวเข้าไปสำรวจในพื้นที่ชุมชนควนสันติค่ะก็อยู่ริมคลองรอหนึ่งเต็มไปด้วยความโกลาหลคุณผู้ชม คือประชาชนเขาก็ออกมาอยู่บนท้องถนนนะคะรอการนำอาหารนำน้ำดื่มเข้ามาแจกส่วนร้านสะดวกซื้อสินค้านี่หมดเกลี้ยงเลยนะคะประชาชนแย่งกันซื้อสินค้านำไปกักตุนเพราะกลัวอาหารจะขาดแคลนการอพยพประชาชนต้องให้เรือท้องแบนแล้วก็สปีดโบ๊ทแล่นเข้าออกตลอดทั้งวันจากการกู้ภัยระดมกำลังกันเข้าไปจำนวนมาก ยังไม่ทันต่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเลยอะค่ะการสื่อสารบริเวณนี้ถูกตัดขาดไฟฟ้าก็ถูกตัดหมดเลยนะคะทำให้ยากต่อการติดต่อในการแจ้งขอความช่วยเหลือ ภาพจากมุมสูงบริเวณชุมชนควนสันติและชุมชนใกล้เคียงจะเห็นเลยว่าสะพานข้ามคลองรอหนึ่งที่ถนนสีภูตัดใหม่ท่าเคียนค่ะน้ำใต้ท้องสะพานไหลเชี่ยวแรงมากนะคะ คือสะพานมีความสูงมากเพราะเป็นสะพานยกระดับคุณผู้ชมดูสะพานตอนนี้สิเนี่ย คือน้ำอ่ะมันจะ เลยสะพานไปแล้วนะคะอีกนิดเดียวอะค่ะ คุณอิทธิพัฒน์ได้ไปคุยกับประชาชนที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็อพยพกันออกมาเป็นครอบครัวนะคะสี่คนด้วยกันเขาก็บอกว่าเขาติดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนพยายามขอความช่วยเหลือทั้งคืนนะคะเบื้องต้นก็คือช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อนจนกระทั่งมีเรือเข้าไปรับออกมาได้ น้ำท่วมถึงชั้นสองนะคะ ถ้าไม่อพยพออกมาป่านนี้ไม่รอดแน่ๆ ข้าวของไม่ต้องพูดถึงค่ะ เสียหายหมดไปกับน้ำท่วมจำนวนมากเลย แต่ไม่เป็นไร ขอเอาชีวิตรอดไว้ก่อน ก็เลยต้องอพยพออกมาค่ะ
ว่าจะมีไปช่วยเหลือ
ก็อันนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนค่ะ มันมีเรือพายในหมู่บ้านลำเดียวก็ออกกันมาเอ้งค่ะ
โอ พากันออกมาข้างนอกหมู่บ้านตรงที่แม่อยู่ใช่ไหมหมู่บ้านอะไร
ใช่ค่ะ หมู่บ้านสุธาทิพย์ค่ะ
ตอนนี้ยังมีคนอยู่อีกเยอะไหมครับ
มีค่ะ เพราะว่ามันจะถึงชั้นสองแล้ว
เมื่อคืนอยู่กันยังไงครับ
เมื่อคืนก็ค่ะ ก็พอก็พออยู่ได้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าจากนี้ไม่ได้แล้ว
ถ้าเราไม่ออกมาเราจะเผชิญชะตากรรมยังไงบ้าง
ก็คิดว่าจะไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหว
เพราะน่าจะบนหลังคาก่อน
อาหารการกินก็
แล้วก็พอคือมีสำรองบ้างแต่น่าจะหมดแล้ววันนี้ค่ะ
อืมไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้หนักหนัก
ไม่ค่ะ ก็อยู่หาดใหญ่มาตลอดชีวิตก็ไม่เคยเจอ
ข้าวของที่บ้านอะไรเสียหายบ้าง
ก็อ่าชั้นล่างก็พังหมดทุกอย่างค่ะ
เฟอร์นิเจอร์
หมดหมดหมดรอยหมดหมดค่ะไม่มีเหลือค่ะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ ต้องอดทนกันอย่างเดียวนะตอนนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอาชีวิตรอดก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอให้เป็นกำลังใจนะครับขอให้ผ่านพ้นไปด้วยกันครับฝนก็มาอีกแล้วขอบคุณนะครับสู้ๆครับขอบคุณครับไปช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ ผู้ประสบภัยที่หมู่บ้านควนสันติอีกรายหนึ่งน้ำตาซึมเลยค่ะ อัดอั้นตันใจคุณผู้ชมร้องไห้หนักเลยนะคะ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาพยายามจะขอความช่วยเหลือทั้งคืน ในการจะอพยพผู้สูงอายุออกมา คืออยู่กันอย่างยากลำบาก เข้าใจความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่ก็ต้องเซฟตัวเองนะคะ เนื่องจากว่ากระแสน้ำมันไหลเชี่ยวแรงเหลือเกิน แต่พวกเขาก็พยายามหาทางช่วยเหลือตัวเองกันสุดๆแล้วเหมือนกัน จนถึงบ่ายวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวอะค่ะตอนนี้ใครก็ได้ที่เข้ามาช่วยเหลือได้ ก็อยากให้เข้ามาอย่างเร่งด่วน เพราะในหมู่บ้านมีคนตกค้างเป็นจำนวนมากค่ะ
มาจากตอนนี้น้ำมันเชี่ยวแรงค่ะหนูต้องการเรือไปช่วย
เพราะว่าใน ในหมู่บ้านควนสตินี้เต็มเลย
จมบาดาลแล้วค่ะ
เดือดร้อนหลายคนเลยมันมันไม่มีเรือ
ตอนนี้
ร้องไห้จนไม่รู้จะร้องยังไง
ไม่ ไม่รู้จะร้องยังไงเลยเพราะว่าเพื่อนอยู่ในนู้นหมดเลยแล้วก็ญาติด้วย
อืมเมื่อคืนนี้ขอความช่วยเหลือกันตลอดทั้งคืน
ประมาณเกือบ ตลอดทั้งคืนค่ะ
นี่กี่ชั่วโมงแล้วอ่ะ
ตอนตั้งแต่ตีสอง
ยังไม่สำเร็จ
ยังไม่สำเร็จเพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปได้หนึ่งเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวแรงมากค่ะ ถ้าตรงนี้ค่ะก็คือตัดไปก็คือถนนตรงนี้หมดเลยซอยสี่สิบเอ็ดเพราะว่าน้ำมันมาจากคลอง
ไม่มีด้วย
ซอยสี่สิบเอ็ดมันจะติดกับคลองรอหนึ่งเลยพี่คือมันเข้าไม่ถึง
ใช่
แต่เราก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ค่ะ
แต่ก็เรียกว่าเราช่วยเหลือตัวเองกันอย่างสุดๆแล้วมัน
สุดๆแล้วค่ะหนูประสานงานทั้งโซเชียลทั้งอะไรที่ทำได้จุดนี้หมู่บ้านของเราอะลำบากมากแล้วมีเด็กเพิ่งคลอดอะไรคนแก่อะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลยพี่
ช่วย การสื่อ
ชาวบ้านอีกคนหนึ่งบอกว่าตอนนี้ประชาชนรอความช่วยเหลือนับหมื่นคนในหลายหมู่บ้านนะคะ นักท่องเที่ยวติดอยู่ตามโรงแรม ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำดื่ม ยี่สิบถึงสามสิบ กลุ่ม รถไม่สามารถเข้าไปรับออกมาได้ หากมีเรือเข้ารับก็สามารถนำประชาชนออกมายังศูนย์พักพิงได้สะดวกขึ้นค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ติดต่อเราในหลายกลุ่มมันมีเยอะมาก มีจำนวนเยอะมาก เป็นหลายเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นหมู่บางโรงแรมนู้นโรงแรมนี้โรงแรมนั้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบกลุ่ม แต่ว่าเมื่อวานก็รถมาเลเซียเข้าแต่บางพื้นที่น้ำมันน้ำมันน้ำมันสูงก็ถ้าสมมุติว่ามีเรือเข้าออกได้สามารถไปรับคนข้างในได้น่ะเราก็มีที่พักพิงมีจุดศูนย์รวมไว้หลายที่ อย่างเช่น ขวนลังตรงนี้ก็ยังอยู่ได้แล้วก็ โรงแรมโรงแรม ที่ใกล้ airport ก็ยังอยู่ได้แต่ต้องไปรับเขาข้างในมาก่อนเพื่อป้องกันชีวิตของเขาก่อน ที่บางคนก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ก็ลอยกับน้ำไป
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในฐานะที่รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าสนพร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากนั้นนั่งเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่น้ำท่วมเมืองหาดใหญ่โดยยืนยันนะครับว่ารัฐบาลได้ระดมทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมตั้งศูนย์บัญชาการกลางที่อำเภอหาดใหญ่โดยตนจะอยู่บัญชาการจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสระบุนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนก็คือโรงพยาบาลหลายแห่งไฟฟ้าดับผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยต้องให้ออกซิเจนที่ได้รับผลกระทบจึงระดมทีมแก้ระบบไฟฟ้าการลำเลียงผู้ป่วยร่วมกับกองทัพทุกเหล่าทัพอีกทั้งสำนักงานปภกับกระทรวงเกษตรได้ตั้งศูนย์อพยพและก็บัญชาการเพิ่มที่โรงแรม Six Nature นะครับส่วนการนำอาหารและก็สิ่งของช่วยเหลือตนได้มอบหมายกับแม่ทัพภาคที่สี่ดูแลการกระจายเสบียงตอนนี้ยืนยันนะครับว่าอาหารมีเพียงพอแต่ต้องรอเร่งอพยพจากประชาชนออกจากจุดเสี่ยงโดยเร็วเนื่องจากกระแสน้ำแรงมากตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ทำให้เรือเจ็ตสกีกับเรือท้องแบนไปไม่ถึงในหลายจุดนะครับจำเป็นต้องใช้เรือแรงม้าสูงเรือหางยาวชาวประมงและก็เรือของหน่วยซีลเข้าพื้นที่สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับร้อยเอกธรรมนัสยังพูดถึงคลิปที่ประชาชนตะโกนขอความช่วยเหลือบนหลังคาบ้าน ว่าวันนี้ได้จัดระบบบัญชาการใหม่เพื่อเข้าไปช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมช่วงสองวันที่ผ่านมาน้ำจากอำเภอสะเดาได้ไหลมาสมทบกับน้ำเดิมในอำเภอหาดใหญ่ทำให้น้ำจำนวนมากนะครับขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหลหลากเชี่ยวจึงเข้าถึงยากโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดนะครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฝนตกหนักวันสุดท้ายตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มเบาลงนะครับเปิดโอกาสให้กรมชลประทานได้เร่งระบายน้ำขณะนี้ได้เปิดบานประตูน้ำทุกจุดแล้วคาดว่าในสามวันจะเริ่มคลี่คลายนะครับ โดยย้ำนะครับว่าทุกหน่วยงานจะลงพื้นที่ช่วยเหลือทุกจุดโดยแบ่งพื้นที่เป็นโซนตะวันออกและก็ตะวันตกต้องมีผู้รับผิดชอบชัดเจนโดยใช้แนวเส้นทางรถไฟเป็นตัวแบ่งพร้อมกับนำรถทหารรถชลประทานและก็รถปภเข้าไปตั้งรับในจุดสำคัญรวมทั้งใช้เจ็ตสกีกับเรือซึ่งฝ่ากระแสน้ำแรงได้เข้าไปช่วยผู้ที่แจ้งเหตุฉุกเฉินส่วนปัญหาเรื่องของการสื่อสารที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็แก้ไขปัญหาแล้วนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้มีกระสอบทรายไปทับเสาส่งสัญญาณประกอบกับกระแสน้ำแรงและก็ไฟฟ้าดับซึ่งวันนี้จะเริ่มดำเนินการแก้ไข ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าระหว่างการลงพื้นที่ของคณะรองนายกรัฐมนตรีได้มีประชาชนในหมู่ที่สามของตำบลขลุงประสานขอความช่วยเหลือมาที่ว่ามีผู้ป่วยเนี่ยสูงอายุสองรายไม่ได้ฟอกไตมาเกินกว่าห้าวันแล้วนะครับหลังจากถูกตัดขาดจากถนนทุกช่องทางทางร้อยเอกธรรมนัสจึงสั่งการด่วนให้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงบินเข้าไปรับผู้ป่วยทันทีนะครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยจากนั้นได้บินสำรวจพื้นที่โดยรอบแล้วก็หาแนวทางในการหย่อนอาหารลงไปกับประชาชนที่ติดค้างอยู่บนหลังคาบ้านเป็นจำนวนมากครับ
อีกด้านหนึ่งนะคะวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อยู่พื้นที่รอบนอกสนามบินหาดใหญ่ซึ่งก็ถูกน้ำท่วมหนักนะคะท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเช่นเดียวกันคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเป็นห่วงประชาชนที่ต้องการอพยพค่ะคือตอนนี้ต้องรอแล้วออกมาไม่ได้ขอให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนนะคะการช่วยประชาชนเป็นเรื่องใหญ่สุดค่ะ คือตอนนี้เนี่ยควรจะต้องจัดตั้งศูนย์ประสานงานที่ทำให้ผู้ประสบภัยและก็จิตอาสาสามารถที่จะติดต่อประสานช่วยเหลือกันได้เพราะการสื่อสารเป็นไปด้วยความยากลำบากอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะคะต้องช่วยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นับว่าหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้ศูนย์กลางของปัญหาหรือว่าจุดที่หนักที่สุดยังเข้าไม่ได้รัฐบาลต้องเร่งให้ความสำคัญตรงนี้นะคะเร่งวางระบบเพราะคนต้องการความช่วยเหลือเยอะมากคุณอภิสิทธิ์บอกว่าทุกที่ที่สามารถลงพื้นที่ไปได้ได้ยินเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือตลอดเลยค่ะเพราะว่าพวกเขาก็ออกมาไม่ได้ทำได้เพียงแค่ตะโกนร้องเรียกเท่านั้นค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือรัฐบาลจำเป็นจะต้องมีการจัดตั้งศูนย์ที่พี่น้องประชาชนก็ดีอาสาสมัครก็ดีนะครับสามารถที่จะติดต่อเชื่อมประสานงานกันได้นะครับเพราะว่าการสื่อสารในขณะนี้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับอาจจะต้องขอหน่วยงานอื่นๆระดมเข้ามาเพื่อช่วยทำให้การสื่อสารที่เป็นระบบนะครับแล้วก็จัด จัดวางแล้วก็แจ้งประชาชนเนี่ยให้สามารถเชื่อมข้อมูลกันได้นะครับตอนนี้คือหัวใจของการที่จะทำให้การช่วยเหลือมีประสิทธิภาพที่สุดนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากที่อยากให้รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญในการเร่งดำเนินการวางระบบก็ทำได้แต่เพียงตะโกนนะครับและบอกที่นั่นที่นี่ขณะที่หน่วยงานที่ ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนี่ก็ ก็แล้วแต่ว่าจะมีการแจ้งหรือชี้ชี้นำมาตรงไหนแล้วก็เมื่อมาถึงก็ต้องมาประเมินอีกว่าอุปกรณ์ที่ตัวเองมีเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะครับในขณะที่คนที่มีอุปกรณ์อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับนี่คือลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะ
ขณะที่นายนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลานะครับได้เดินหน้าจัดทำโรงครัวบุญญามณีเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่เขตอำเภอเมืองและก็อำเภอหาดใหญ่ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะครับคุณนิพนธ์เปิดเผยนะครับว่าบ้านพักส่วนตัว นำมาใช้เป็นสถานที่ประกอบอาหารสามารถจัดทำข้าวกล่องได้มากกว่า สองพันห้าร้อย กล่องในช่วงเที่ยงและก็ สองพัน กล่องในช่วงเย็นรวมถึงแจกจ่ายน้ำดื่มกว่า ห้าร้อย โหลขณะเดียวกันได้นำข้าวเหนียวไก่ทอด หนึ่งพัน กล่องไปปรุงแล้วก็บรรจุณโรงปูนอาคเนย์ทำให้สามารถผลิตอาหารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้รวมกว่า ห้าพัน กล่องต่อวันนะครับคุณนิพนธ์บอกต่อนะครับว่าเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีการจัดทำโรงครัวเป็นเพียงการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออีกเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะพื้นที่หาดใหญ่ในซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้นะครับคุณนิพนธ์ได้ประสานไปยังส่วนราชการให้เร่งระดมสรรพกำลังจากทุกหน่วยงานโดยเฉพาะกำลังพลและอุปกรณ์จากทุกเหล่าทัพเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนให้อพยพออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดครับ
ส่วนที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีวันนี้นะคะ ทหารเรือหลายนายค่ะช่วยกันลำเลียงน้ำดื่มแล้วก็อาหารแห้งที่ได้รับการบริจาคจากภาคเอกชนขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือพื้นที่ที่สถานการณ์น้ำยังคงวิกฤตแล้วก็รอความช่วยเหลืออยู่นะคะถือเป็นภารกิจเร่งด่วนเลยค่ะนอกจากนี้กองทัพเรือก็เตรียมอพยพประชาชนออกจากจุดที่มีความวิกฤตความเสี่ยงสูงรวมไปถึงสนับสนุนหน่วยงานท้องถิ่นตลอดจนการฟื้นฟูรวมไปถึงประเมินพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นอีกด้วยนะคะ พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือบอกว่าเบื้องต้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรจะออกเดินทางจากท่าเรือจุกเสม็ดที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประมาณสองทุ่มวันนี้นะคะมีการนำสิ่งของอุปโภคบริโภคน้ำดื่มข้าวสารแล้วก็วัตถุดิบเพื่อทำการปรุงเป็นอาหารสำเร็จรูปประมาณยี่สิบตันแล้วยังมีของบริจาคที่ประชาชนทยอยส่งมาที่ท่าเรือคาดว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมงพอเรือไปถึงจะทอดสมอลอยลำบริเวณหน้าหาดสมิลาที่สงขลานะคะเพื่อเป็นฐานในการส่งความช่วยเหลือด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์ส่วนชุดปฏิบัติการของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการหรือว่าหน่วยซิลจะเคลื่อนย้ายทางรถยนต์จากชลบุรีคาดว่าใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงเมื่อถึงที่หมายสามารถเข้าปฏิบัติการในการเข้าพื้นที่วิกฤตได้ทันทีค่ะ